สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อมกินเพลินมา กินลำไยกันนะคะ ได้มาลูกใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ลูกใหญ่มาก ลูกโตๆเลยค่ะ หวานอร่อยด้วยนะคะ เนื้อเยอะมาก ลูกใหญ่มากนะคะ ลูกใหญ่มาก กินกันเลยดีกว่า กระเด็นเลยค่ะน้ำ หวานอร่อยมากค่ะ เนื้อเยอะมาก ป้าเขาขายลูกใหญ่มากนะคะ ส่วนมากจะเป็นลูกเล็ก แต่เจ้านี้ลูกใหญ่ หวานอร่อยเนื้อเยอะ เนื้อเยอะมากค่ะ ลูกใหญ่ เพื่อนเพื่อน FC ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศและฝั่งลาวมาทานกันนะคะ อร่อยมากค่ะ เสียงก็จะดังหน่อยนะคะ ข้างหลังมีคนทำงานอยู่ เจ้านี้ไม่มีเสียเลยนะคะ เนื้อเขาจะเยอะ หวานมากค่ะ เนื้อเยอะมาก เนื้อเยอะมากค่ะ เนื้อเยอะมาก หวานอร่อยชื่นใจค่ะ ล้างหมดแล้วนะคะ ซื้อมาแล้วก็ล้าง ช่วงนี้กินอะไรก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็มากิน เยอะมากค่ะ เนื้อเยอะมาก ชอบมากถ้าเจอเนื้อแบบนี้ แล้วลูกเขาของเขาจะใหญ่ ใส่ใหญ่มาก อร่อยชื่นใจมากค่ะ ของชอบของผู้หญิงทั้งหลาย ความหวาน ใหญ่จนอยากจะโชว์เลยนะคะ ใหญ่จริงๆ ทานแล้วชื่นใจ ทานเยอะก็ไม่ดีนะคะ ร้อนใน พี่อ้อมที่ใส่เสียอยู่อย่างหนึ่งนะคะ จะเลือกลูกใหญ่ๆกินก่อน ลูกเล็กไว้ที่หลัง ลูกเล็กไว้ให้คนข้างหลัง ใหญ่จริงๆ มากินไหมคะ มาค่ะเพื่อนๆมากินกัน อร่อยมาก เอาลูกใหญ่ๆกินก่อนเลย ลูกเล็กไว้ให้ผัวกินค่ะ ช่วงนี้จะหน้าลำไยแล้วนะคะ ลำไยจะเริ่มออกเยอะแล้ว อร่อยมากค่ะ ลูกโตๆเลยค่ะ เอาลูกใหญ่กินก่อน นี่เราก็มานั่งกินหน้าบ้านนะคะ ข้างในบ้านถ่ายไม่ ครั้งนี้ภาพไม่สวยเลยค่ะ ช่วงนี้ ถ่ายหน้าบ้านดีกว่า ทำคลิปหลังบ้านภาพมันจะดูไม่ได้เรื่องอะค่ะฝั่งนี้ ต้องมาหามุมหน้าบ้าน อร่อยมากค่ะ ลูกโตๆเลยนะคะ ดูจากนิ้วนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ อร่อยมากค่ะ หายากนะเนื้ออย่างเงี้ย ส่วนมากจะเจอแต่ลูกเล็กๆ แล้วก็น้ำจะเยอะ เจ้านี้น้ำแทบไม่มีเลยค่ะ เนื้อล้วนๆเลย คำโตๆ ถาดใหญ่ๆ เบิ่มๆเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ นั่งเพลินๆก็จะหมดถาดนะคะ กินลำไยแล้วอย่าลืมทานน้ำเยอะๆนะคะ เพราะมันจะทำให้ร้อนในนะคะ ตัวป่วนเสียงดังแล้ว คนมาเต็มเลย
ครอบครัวไง
ฮะ มีคนแซวค่ะ มีคนแซว มีคนอยากออกคลิป มีคนแซวข้างๆ คนแซวเยอะมากแถวนี้ <laughs> เพื่อนบ้านเยอะมาก อร่อยมากค่ะ ดูปุ๊บแล้วก็ไปหาซื้อกินนะคะ อร่อย หาลูกใหญ่ๆนะคะ ยั่วๆเลยค่ะ ทุกคน ใหญ่มาก มันใหญ่มาก ใหญ่จนอยากจะโชว์ให้เพื่อนๆเห็น ว่ามันใหญ่จริงๆ อร่อยด้วยค่ะ หายากค่ะแบบนี้ ค่ะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามพี่อ้อมกินเพลินด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้พี่อ้อมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่อ้อมด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายนะคะ